ก่อนหน้านี้อาจารย์พูดเรื่องระบบใหม่ของอาจารย์เนี่ยนะที่ตัวฟีเจอร์ใหม่นะครับของอาจารย์เนี่ยนะที่สามารถสร้าง sales page เพิ่มได้เลยถูกไหมสามารถสร้างกี่เพจก็ได้คราวที่แล้วเนี่ยอาจารย์แนะนำไอเดียในการทำ sales page ใช่ไหมสองแบบแบบ A กับแบบ B เพื่อมาทดสอบใช่ไหมว่าเวลาเราทำ ad ไปแล้วเนี่ย คนเห็นหน้าเว็บข้อมูลแบบไหนแบบ A หรือแบบ B ถูกไหมที่แบบได้สนใจมากกว่ากัน นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยไอเทคนิคการใช้แบบ sales page หลายหน้าเนี่ยนะมันเอามาใช้ในการทำ funnel ด้วยที่เป็นเรื่องสำคัญกว่า ทีนี้ สมมุติว่าเราทำ เราขายสินค้าตัวหนึ่งเนี่ยนะครับเรามีการทำคอนเทนต์ถูกไหมภาพโฆษณาสินค้าเรามาอะไรเนี่ยถ่ายภาพโฆษณา สินค้าเรามาสัก 20 ภาพนะครับจากนั้นนะครับเราก็เอาภาพพวกนี้ไปสร้างตัว sales page สร้างตัวหน้าเว็บแล้วก็ภาพทั้ง 20 ภาพเนี่ยใส่เข้าไป ใน sales page ที่1นะแบบ A นะครับเรียงแบบตามที่เราคิดนะว่าให้เรียงแบบนี้แล้วเนี่ยมันน่าจะทำให้คนสนใจต้องคิดด้วยนะเนี่ยภาพโฆษณาที่ดีเนี่ยตอนที่เราเอาไปใช้ในการ สร้างเป็น sales page เนี่ยมันก็ต้องคิดว่าการเรียงลำดับยังไงที่จะทำให้ลูกค้าแบบดูได้นานขึ้นใช่ไหมสนใจยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับบางครั้งการเรียงลำดับโดยที่เอาข้อมูลหลายๆส่วนเอาจุดที่น่าสนใจ ที่สำคัญขึ้นก่อนเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญหรือเอาข้อมูลหลายๆด้านที่ทำให้ลูกค้าเห็นไม่เบื่อเหมือนอย่างนี้เหมือนปกติเนี่ยเวลาทำธุรกิจโรงแรมเนี่ยเราขายโรงแรมเนี่ยขายห้องพักเนี่ยเราก็อาจจะมีแบบในหน้า sales page เราเนี่ยเราก็จะมีการแบบทำไอตัวรูปภาพใช่ไหมโฆษณาโรงแรมเราใส่เข้าไป นะแต่โดยส่วนมากที่เขาชอบทำกันก็คือเรียง5รูปนี้ก็จะเป็นรูปที่เป็นแบบล็อบบี้ส่วนกลางอีก5รูปนึงอาจจะเป็นรูปสระว่ายน้ำอีก5รูปอาจจะเป็นรูปห้องพักอีก5รูปอาจจะเป็นรูปแบบห้องอาหารอะไรเงี้ยนะแต่การที่เราเรียงแบบอย่างเงี้ย20รูปแล้วแบ่งเป็นส่วนๆเนี่ยบางทีลูกค้าเบื่อเนี่ยเหมือนกับลูกค้าแบบเฮ้ย5รูปนี้ก็เป็นรูปแบบว่าไอ้ห้องอาหารทั้งหมดเลยแล้วพอเลื่อนไปค่อยดูอีก5รูปนึงที่เป็นรูปสระว่ายน้ำก็เป็นแบบข้อมูลด้านเดียวกันอย่างเงี้ยลูกค้าอาจจะแบบดูน้อยกว่าการที่เราแบบเรียงลำดับแบบสลับกันแต่บางทีเราอาจจะมีรูป ล็อบบี้นะครับรูปสระว่ายน้ำสลับกันอย่างเงี้ยรูปห้องพักอย่างเงี้ยนะครับไม่ต้องแบ่งเป็นแต่ละแยกเป็นแต่ละ section นะซึ่งอาจารย์ก็ทดสอบมาแล้วว่าวิธีนี้มันทำให้ลูกค้าดูนานกว่า นะทำให้แบบ conversion rate เนี่ยเกิดขึ้นมากกว่านะครับเป็นไอเดียหนึ่งนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องเอาข้อมูลด้านเดียวกันมาจัดนะครับอยู่ใกล้ๆกันแบ่งเป็น section ให้ดูเป็นระเบียบเพราะว่าเป้าหมายเราไม่ได้ต้องการทำหน้าเว็บที่เป็นระเบียบนะเป้าหมายคือเราต้องการทำข้อมูลในหน้าเว็บที่น่าสนใจดึงดูดให้ลูกค้าแบบดูนานๆแล้วแบบทำให้เกิดความอยากซื้อให้ได้มากที่สุดถูกไหมเขาจะได้ซื้อถูกไหมนะครับทีนี้ไอ้ที่อาจารย์จะพูดก็คืออย่างนี้เราก็เรียงรูปไป Sales page แบบที่1เนี่ยก็มี 20 รูปเราก็เรียงไปจากนั้นเราสร้าง sales page อันที่ 2 อีกนะข้อมูลเดียวกันนะ20 รูปนี้เหมือนกันนะครับแต่ให้เรียงลำดับไม่เหมือนกันเราจะ sales page ที่2เนี่ยข้อมูลมีเหมือนกันนะแต่จะเรียง นะครับสลับกันเอา 10 รูปสุดท้ายเนี่ยขึ้นข้างบนแทน แล้วเอา 10 รูปแรกเนี่ยมาลงข้างล่างใน sales page ที่ 2 ข้อมูล 2 อันนี้ต่างกันแค่นี้ sales page A sales page B ถูกไหมพอเรามี sales page 2ตัวที่มีข้อมูลเหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการใช้เทคนิคในการทำโฆษณาต่อเนื่อง นะคือปกติเนี่ยเวลาเราทำการตลาดไปเนี่ยลูกค้าเวลาเห็น ad ตัวที่1เนี่ยเวลาเขาเข้าไปดูข้อมูลเนี่ย นะเขาอาจจะเข้าไปเปิดดูตัวหน้าเว็บเราแล้วก็ดูข้อมูลไม่ครบทั้งหมดอาจจะดูข้อมูลแค่ 50% ของเนื้อหาทั้งหมดอาจจะดูแค่แบบ10รูปแรก แต่ไม่ยอมเลื่อนลงไปดูข้อมูลที่อยู่ส่วนด้านล่างของหน้าเว็บเราทีเนี้ยไอคนที่มันเคยเข้ามาที่ sales page A เนี่ยนะเห็น ad ตัวแรกเนี่ยนะที่เข้าไปดูแบบ10รูปแรกแต่ยังไม่ยอมเลื่อนดู10รูปแล้วนะแต่ยังไม่ยอมเลื่อนลงไปดูรูปที่11รูปที่อยู่ด้านล่างเนี่ยเดี๋ยวเราจะสร้างเป็นเอาคนพวกนี้สร้างเป็นกลุ่มเป้าหมาย นะครับเราทำได้เลยนะ อย่างในระบบเว็บของอาจารย์เนี่ยมีการ track event ของการเปิดดูเนื้อหาในหน้าเว็บแต่ละส่วนอยู่แล้วแต่เราสามารถไปสร้าง custom audience กลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองใน Facebook เนี่ยนะครับสร้างเป็นคนที่เคยเปิดเข้าไปที่ ad ตัวแรกเข้าไปที่ sales page A เนี่ยนะแล้วดูใช่ไหม10รูปแรกแต่ยังไม่ยอมไปดูรูปที่11ไม่ยอมเลื่อนลงไปดูจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอาคนพวกนี้นะครับมาทำโฆษณาต่อให้เขาเห็น ad ตัวที่2 ad ตัวที่2ก็คือ ให้เขาเห็น sales page B ถูกไหมที่เราเอาไอ้10รูปข้างล่างเนี่ยที่เขายังไม่เคยเลื่อนดูเนี่ยเอาขึ้นมาอยู่ข้างบน โอเคนะแค่นี้เอง คือหลักอันนี้คือต้องการทำให้ลูกค้าเนี่ยเห็นข้อมูลครบทุกด้านเพื่อกระตุ้นให้เกิดความอยากซื้อให้มากที่สุดแต่คนเวลามันจะแบบ สนใจมากพอที่จะติดต่อเข้ามาสอบถามมาสั่งซื้อสินค้าเราเนี่ยคือมันต้องเห็นข้อมูลสินค้าเราให้ครบมากที่สุดอ่ะเพื่อกระตุ้นให้เกิดความอยากได้แต่เพราะนั้นพอเราใช้ไอ้วิธีนี้เห็นไหมอาจารย์ถึงทำตัว ไอ้ระบบเว็บของอาจารย์เนี่ยนะครับตอนนี้ก็คือสามารถสร้าง sales page กี่ sales page ก็ได้นะแล้วระบบของอาจารย์มันจะเรียงลำดับข้อมูลได้ง่ายมากกดปุ๊บมันก็เรียงได้เลย นะและจุดสำคัญหนึ่งที่ว่าตัวระบบของอาจารย์ทำให้เนี่ยนะครับก็คือตัว track event ของการเปิดดูเนื้อหาในหน้าเว็บนะที่เดี๋ยวมันจะสามารถเอาไปใช้ในการสร้างกลุ่มเป้าหมายใน Facebook ใช่ไหมที่เป็น custom audience เนี่ยคนที่เคยใช่ไหมเคยเข้าไปเปิดหน้าเว็บเราแต่เลื่อนดูรูปไปเนี่ยแค่10รูปแรกแต่ไม่ยอมเลื่อนลงไปดูใช่ไหมรูปที่11นะแล้วเราก็เอากลุ่มคนพวกนี้มาทำโฆษณาเห็นไหมให้เขาเห็น ad ตัวที่2ที่เราจะมีการสลับกับรูปที่11ขึ้นมาข้างบนเพื่อให้เขาเห็นเขาจะได้เห็นข้อมูลครบทุกอย่างโอเคนะแค่นี้เองนะครับลองไปทำกันดูนะครับนะ ปกติที่อื่นก็ไม่มีระบบแบบนี้ให้นะครับนะนี้อาจารย์แบบพัฒนาจริงมันมีหลายตัวเลยถ้าจริงๆลองดูคลิปนะครับดูวิดีโอที่อาจารย์สอนเนี่ยมีเยอะมากนะครับแล้วอาจารย์ก็มีแบบ ไอ้ฟีเจอร์แบบของไอ้ตัวระบบเนี่ยนะครับที่มาช่วยในการแบบไอ้เพิ่ม conversion เนี่ยหลายอย่างเลยนะอย่างเช่นการแบบใส่ปุ่ม call to action ให้มันลอยแปะอยู่ด้านล่างในหน้าเว็บเรา การทำลิงก์สวยๆนะลิงก์ add ไลน์สวยๆลิงก์ inbox สวยๆที่มันเริ่มด้วยชื่อเว็บเราแล้วตามด้วย slash line slash inbox อย่างเงี้ยนะซึ่งมันจะช่วยทำให้แบบว่าแบรนด์เรามันดูดีขึ้นอย่างเงี้ยจริงๆทำไว้หลายอย่างเลยนะครับลองไปค่อยๆไล่ดูนะตัววิดีโอที่อาจารย์แบบ ดูในเพจก็ได้นะครับเพจซึ่งหลายๆเทคนิคเนี่ยถ้าลองไปประยุกต์ใช้เนี่ยนะมันก็จะเพิ่มยอดขายทำให้ค่า ad เราเนี่ยมันคุ้มยิ่งขึ้นใช่ไหมการทำการตลาดดิจิตอลเนี่ยเงินที่เราจ่ายไปมันก็จะกลับมาเป็นแบบยอดขายใช่ไหมที่สูงขึ้นได้จริงเนี่ยนะ conversion rate ที่มันแบบสูงขึ้นได้จริงเนี่ยนะครับเป้าหมายมันมีแค่อย่างเดียวถูกไหมมันต้องขายให้ได้ถ้าขายได้เยอะกำไรมันก็เยอะถูกไหม cost per acquisition เนี่ยนะต้นทุนต่อการแบบจ่ายเงินใช่ไหมนะ CPA เนี่ยนะต้นทุนต่อการแบบจ่ายเงินเนี่ยแล้วทำให้ลูกค้าแบบซื้อ1รายเนี่ย1ออเดอร์เนี่ยนะได้ลูกค้า1คนเนี่ยนะมันก็จะยิ่งถูกลงนะครับ เนี่ย CPA ก็เป็นค่า metric ค่าหนึ่งอะนะที่แบบเราใช้ในการวัดนะวัดในเชิงธุรกิจนะวัดว่าเฮ้ยเราต้นทุนในการทำให้ได้ลูกค้า1คนเนี่ยเฮ้ยเราเสียเงินเท่าไหร่ นะครับเนี่ยยิ่งเรากดได้ต่ำเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้แบบว่ากำไรมันก็เพิ่มถูกไหมนะครับ